เสียงจักจั่นดังแข่งกับเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนาแห้งแล้ง กลิ่นดิน กลิ่นฟาง มันคือกลิ่นของบ้านที่ก้องภพไม่ได้สัมผัสมาหลายปี ปีนี้เขากลับบ้านที่สุรินทร์ ตั้งใจมาเยี่ยมแม่ และอยู่ฉลองปีใหม่กับคนในหมู่บ้าน แต่ทันทีที่รถแล่นเข้าซอยบ้าน เขาเห็นป้านางสำลีเพื่อนบ้านที่คุ้นหน้า ยืนยิ้มอยู่หน้ารั้วบ้านลุงแดง เธอโบกมือเรียก ยิ้มกว้าง เหมือนดีใจที่เห็นเขากลับมา ก้องยกมือไหว้ ก่อนจะขับรถต่อเข้าไปในบ้าน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ป้านางสำลีคนนั้น เสียไปแล้ว ตั้งแต่สามวันก่อนก่อนจะไปฟังเรื่องเต็ม ฝากกดติดตามช่อง คืนสยอง ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกความกลัว เราจะเล่าให้คุณฟัง
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ที่บ้านสำโรง ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นช่วงปลายปี อากาศเย็น ทุ่งนาที่เคยเขียวชอุ่ม ตอนนี้เหลือแต่ตอข้าวแห้งกรอบ ลมพัดผ่าน เสียงจักจั่นแว่วมาเป็นระยะระยะ ก้องภพ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าก้อง ชายหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ ที่ทำงานในกรุงเทพ หลังจากหายไปหลายปี เขาตัดสินใจขับรถกลับบ้านเพื่อมาเยี่ยมแม่ในช่วงปีใหม่ ถนนสายเล็กๆ ที่ทอดผ่านหมู่บ้าน มีเพียงแสงไฟสีส้มจากเสาไฟไม่กี่ต้น กระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ สองข้างทางเป็นทุ่งนาโล่ง มีต้นตาลตั้งเรียงอยู่ห่างๆ เสียงลมพัดดัง วีด วีด เหมือนเสียงใครกำลังร้องอยู่ในความมืด ก้องเหยียบคันเร่งเบาๆ ลมหายใจผสมไอเย็นจนเห็นเป็นควัน ระหว่างที่ขับผ่านโค้งเข้าซอยบ้าน เขาเห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เขาคุ้นตาดี บ้านไม้สองชั้นสีเทาอ่อน มีรั้วไม้เตี้ยๆ กับต้นกล้วยอยู่ข้างบ้าน ก้องจำได้ทันที นั่นคือบ้านของลุงแดง เพื่อนบ้านข้างๆ ที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก และหน้ารั้วมีป้านางสำลี ภรรยาของลุงแดง ยืนอยู่ ใส่ผ้าถุงลายดอก เสื้อแขนยาวสีฟ้า มือหนึ่งถือพัด อีกมือหนึ่งยกขึ้นโบก เธอยิ้มกว้าง รอยยิ้มแบบที่ก้องจำได้ดี อบอุ่นเหมือนแม่คนหนึ่ง ป้านาง ก้องลดกระจกลง ยกมือไหว้จากในรถ สวัสดีปีใหม่ครับป้า หญิงคนนั้นไม่ตอบ แต่ยังยืมยิ้มแล้วพยักหน้าช้าๆ จากนั้นเธอหันกลับเดินเข้าไปในบ้าน ประตูไม้ปิดเสียงดัง ปัง ก้องหัวเราะเบาๆ ยังเหมือนเดิมเลยป้านาง ยิ้มเก่งเหมือนเมื่อก่อน เขาพูดกับตัวเองก่อนเหยียบคันเร่งขับต่อไป ไม่นานรถก็เลี้ยวเข้าไปในลานบ้านตัวเอง แม่ทองใบกำลังรดน้ำต้นไม้ข้างเรือน เธอหันมาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ก้อง กลับมาแล้วเหรอลูก เอ็งผอมไปเยอะเลยนะ เขาก้มกราบเท้าแม่ ยิ้มทั้งน้ำตา คิดถึงแม่ครับ ปีนี้กะจะอยู่ยาวหน่อย คืนนั้นบ้านทั้งหลังสว่างไสวด้วยแสงหลอดไฟนีออน กลิ่นอาหารจากครัวลอยอบอวน เสียงหมาเห่าบางๆจากท้ายหมู่บ้าน ก้องนั่งกินข้าวกับแม่ คุยเรื่องคนในหมู่บ้านที่จากไปหลายปี แล้วลุงแดงกับป้านางเป็นยังไงบ้างแม่ ยังอยู่ดีไหมแม่ แม่ทองใบชะงักก่อนค่อยๆวางช้อนลง เธอมองหน้าลูกชายสายตาแปลกไป ลูกว่าใครนะ ก็ป้านางไงครับแม่ ก้องเพิ่งเจอแกเมื่อกี้นี้เอง ยืนอยู่หน้าบ้านลุงแดง ยิ้มให้ด้วย แม่ทองใบแม่เสีย สีหน้าซีดลงทันที เธอส่ายหัวช้าๆ แล้วพูดเสียงเบาแทบเป็นกระซิบ อย่าพูดเล่นแบบนั้นลูก ป้านางเขาเสียไปแล้ว ตั้งแต่วันก่อนยังไม่ได้เผาเลย ก้องนิ่ง เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นเย็นชื้นของดินและฝุ่นแทรกเข้ามาในห้อง หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ แต่แม่ก้องเห็นจริงๆนะ เห็นชัดเลย แม่ทองใบไม่ตอบ เพียงแต่เงยหน้าไปทางบ้านข้างๆ เงาของบ้านลุงแดง มืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงสวดศพเบาๆ ดังลอดออกมาจากในบ้าน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ก้องค่อยๆหันกลับไปมองทางนั้น หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ลมเย็นพัดแรงขึ้น ผ้าม่านผืนบางสั่นไหวเบาๆ เสียงสวดศพจากบ้านข้างๆ ยังดังแว่วมาเป็นระยะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สาธุ สาธุ ก้องนั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง สายตาเหม่อมองไปทางบ้านลุงแดงในความมืด บ้านที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาเพิ่งเห็นคนที่ตายแล้วยืนยิ้มให้ แม่ทองใบยืนอยู่ตรงบันได เธอพนมมือหันหน้าไปทางเสียงสวด แล้วพูดเบาๆ เหมือนคุยกับใคร ไปดีนะนางเอ๋ย อย่าห่วงบ้านห่วงผัวเลยเด้อ ก้องได้แต่นั่งเงียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหูของตัวเอง เวลาผ่านไปจนถึงเกือบเที่ยงคืน แม่เข้านอนไปแล้ว เหลือเพียงไฟดวงเล็กในครัว ส่องแสงเหลืองซีดทั่วห้อง ก้องเอนตัวพิงฝา คิดถึงเรื่องเมื่อเย็นไม่หยุด จู่ๆเสียงข่วนเบาๆ ดังขึ้นจากฝาผนังด้านหลัง เหมือนมีอะไรลากผ่านไม้ทีละช้า แกรก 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 เขาหันคว้าไปทันที แต่ไม่มีอะไร ลมพัดวูบเข้าทางช่องไม้ทำให้กลิ่นธูปลอยเข้ามาในห้องอย่างจางๆ ก้องยกมือปัดจมูก แต่กลิ่นนั้นกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเดียวกับที่มักใช้ในงานศพ เขาขยับลุกขึ้น เดินไปยืนที่หน้าต่าง มองลอดช่องไปทางบ้านลุงแดง มีแสงไฟวูบวาบเหมือนเทียน กับเงาคนยืนอยู่ข้างโลง ก้องเพ่งสายตา ร่างนั้นเหมือนป้านางทุกอย่าง ชุดเดียวกัน ผ้าถุงวายเดิม แล้วเธอยังหันหน้ามาทางเขา ยกมือขึ้น ยิ้มให้อีกครั้ง ก้องพงะถอยหลัง หัวใจแทบหลุด เขาล้มลงกับพื้น เสียงของตกดังโครม แม่ทองใบรีบเปิดประตูออกมา ก้อง เป็นอย่างลูก แม่ ก้องเห็นป้านาง เสียงเขาสั่น เหงื่อท่วมทั้งตัว แม่รีบเดินเข้ามาประคอง สายตาเต็มไปด้วยความกลัวปนสลด ลูก อย่าทัก อย่ามองเด้อ เสียงสวดศพจากบ้านข้างๆ กลับดังขึ้นกว่าเดิม เหมือนตอบรับกับคำพูดของแม่ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ก้องหลับตาแน่น ไม่กล้าหันไปมองอีก แต่ในความมืดนั้น เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากนอกรั้วบ้าน หัวเราะเหมือนเสียงของคนที่ยืนยิ้มให้เขาเมื่อเย็นนี้
เช้าวันต่อมา เสียงไก่ขันปลุกก้องให้ตื่น แสงแดดยามเช้าส่องลอดช่องไม้เข้ามา แต่ภายในบ้านกลับยังมีกลิ่นธูปลอยอวนอยู่ แม่ทองใบต้มข้าวต้มไว้รอ เธอยิ้มบางๆ แต่สีหน้าไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้ไปวัดกับแม่นะลูก เขาสวดศพป้านางกันที่วัดสำโรงเหนือ ก้องพยักหน้า แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม เสียงหัวเราะเมื่อคืนยังดังอยู่ในหัว มันไม่ใช่ความฝัน เขามั่นใจ ถนนลูกรังจากบ้านไปวัดมีหมอกบางคลุมทั่วทาง ชาวบ้านเดินเรียงกันช้าๆ ถือพานดอกไม้ ธูปและเทียน เสียงระฆังดังเบาๆจากลานวัด เมื่อไปถึง ศาลาวัดมีโรงศพสีขาวตั้งอยู่ตรงกลาง หน้ารูปผู้หญิงวัยกลางคน ใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้า รอยยิ้มในรูปคือรอยยิ้มเดียวกับที่ก้องเห็นเมื่อคืน ข้างโลงมีพระสวดบทอภิธรรม เสียงต่ำทุ้ม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ทุกคนยกมือไหว้พร้อมกัน แต่ก้องยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น แม่ทองใบเดินไปกราบศพ เธอหันมากวักมือเรียกลูกชาย มากราบเขาเด้อก้อง ป้านางเขารักเอ็งหลาย ก้องค่อยๆขยับตัว เดินเข้าไปใกล้ กลิ่นธูปแรงจนแสบจมูก แสงเทียนสะท้อนบนผิวโลงจนเห็นเงาตัวเองสั่นไหว เขายกมือไหว้ แต่ในวินาทีนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในโลง กึก เสียงเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ก้องชะงักมองหน้าแม่ แต่แม่ทองใบเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย คนรอบข้างยังคงสวดมนต์ต่ออย่างสงบ เสียงนั้นดังขึ้นอีก กึก กึก ชัดเจน คราวนี้เหมือนเสียงนิ้วข่วนไม้เบาๆ พระรูปหนึ่งที่นั่งสวดอยู่ถึงกับหยุดบทกลางคัน ท่านเหลือบตามามองโลงก่อนพนมมือแน่น โยม อย่าพึ่งทัก อย่ามอง เสียงในโลงเงียบลงในทันที ลมเย็นพัดเข้ามาในศาลา เปลวเทียนสั่นระริกเหมือนจะดับ แม่ทองใบจับแขนลูกชายแน่น กลับบ้านก่อนลูก บ่ายค่อยมาใหม่ น้ำเสียงแม่สั่นจนก้องเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ บ่ายวันนั้นก้องกลับมาที่วัดอีกครั้ง งานศพยังคงดำเนินตามปกติ แต่เมื่อเขามองไปทางรูปถ่าย รอยยิ้มของป้านางดูกว้างกว่าเมื่อเช้าเล็กน้อย เขากระพริบตาแรงๆเพื่อให้แน่ใจ แต่ภาพยังเหมือนเดิม หรืออาจไม่เหมือน เขาไม่กล้าแน่ใจ เสียงแม่เรียกจากด้านหลัง ก้อง เอ็งไปยกน้ำให้พระหน่อยลูก เขาหันกลับไปหยิบขันน้ำ แต่ในหางตาเหมือนเห็นใครบางคนเดินผ่านหลังโลงไปช้าๆ หญิงชุดฟ้า ผ้าถุงลายดอก เดินหันหลังออกทางประตูศาลา ก้องรีบหันตาม แต่ตรงนั้นไม่มีใคร เหลือเพียงลมเย็นที่พัดผ่าน กับกลิ่นธูปที่แรงขึ้นกว่าเดิม หลังจากวันสวดศพวันแรก ก้องพยายามไม่พูดเรื่องเมื่อคืนกับแม่อีก แต่ภาพป้านางที่เดินออกจากศาลา ยังติดอยู่ในหัว ตกเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายลับเส้นขอบทุ่งนา หมู่บ้านเริ่มเงียบ มีเพียงเสียงหมาเห่าหอนอยู่เป็นระยะ แม่ทองใบต้มแกงอยู่ในครัว ก้องนั่งอยู่หน้าบ้าน มองไปทางบ้านลุงแดง บ้านนั้นมืดสนิทเหมือนเดิม ประตูรั้วปิดสนิท แต่เงาใต้ถุนบ้านเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว เขาเพ่งตามอง แสงไฟจากบ้านตัวเองสะท้อนให้เห็นขาเปลือยเปียกน้ำของใครบางคน เดินช้าๆ อยู่หลังรั้ว ก้องลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาตามลม กลิ่นเดียวกับในศาลาวัดเมื่อเช้า กลิ่นศพที่ยังไม่เผา ก้องเดินข้ามรั้วไม้เตี้ยๆ ถือไฟฉายเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นชื้นน้ำ มีเสียงดังแฉะ แฉะ ตามเท้า เขาส่องไฟไปที่หน้าต่างบ้าน กระจกสะท้อนแสงกลับมา และในเงานั้น เขาเห็นคนยืนอยู่ข้างใน ผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าต่างพอดี เสื้อฟ้า ผ้าถุงลายดอก ใบหน้าซีดขาวจนแทบไม่มีสีเลือด ก้องอ้าปากแต่พูดไม่ออก แสงไฟในมือสั่นจนลำแสงไหวไปทั่ว หญิงคนนั้นยิ้มให้ ยิ้มช้าๆ เหมือนตอนเย็นวันแรกที่เขากลับมา ป้า ป้านาง เสียงเขาเบาแทบไม่ออกจากปาก หญิงคนนั้นเอียงคอนิดๆ รอยยิ้มยังอยู่ แล้วค่อยๆยกมือขึ้น เหมือนจะเรียกให้เข้าไปหา ก้องส่ายหัวทันที ไม่ ป้า ป้าไปเถอะ ทันใดนั้นเอง ไฟดับวูบ ทั้งบริเวณตกอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมกับเสียงฝนที่เริ่มโปรยเบาๆ ก้องถอยหลัง แต่เท้าเหยียบอะไรบางอย่าง เสียงกรอบแกรบดังขึ้นใต้รองเท้า เขาก้มลงส่องดูด้วยไฟจากมือถือ เป็นดอกดาวเรืองที่ใช้ในงานศพ วางเรียงเป็นทางจากรั้วบ้านไปจนถึงบันไดบ้านลุงแดง ก้องรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของตกหล่นธรรมดา เขาหันหลังกลับจะเดินหนี แต่ก่อนจะก้าวพ้นรั้ว เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ ดังมาจากในบ้าน ก้อง มากินข้าวก่อนลูก เสียงนั้นคือเสียงของป้านาง ชัดเจน ใกล้ และอบอุ่นเหมือนเดิม ก้องหยุดชะงัก ไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายเท้า แสงฟ้าแลบหนึ่งวาบส่องเข้ามาในบ้าน เผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่หลังม่าน ผมยาวปลกหน้า มือหนึ่งถือจานข้าว อีกมือหนึ่งหยดเลือดลงเต็มพื้น แล้วทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง เสียงประตูไม้ดังเอียด เหมือนมีใครเปิดออกมาช้าๆจากข้างใน
เสียงประตูบ้านลุงแดง ดังเอียด ช้าๆ ก้องหยุดหายใจ มองนิ่งไปที่ช่องประตูที่ค่อยๆเปิดออก ในความมืดมีเงาคนยืนอยู่ตรงนั้น ร่างสูง ผมสั้น ใส่เสื้อกล้ามสีขาว ลุงแดง ก้องเรียกเสียงสั่น ชายแก่เดินออกมาช้าๆ ถือไฟฉายอันเก่าในมือ ดวงตาแดงคล้ำ เหมือนคนนอนไม่หลับหลายวัน ก้อง เอ็งเฮ็ดอย่างดึกๆแบบนี้ลูก เสียงลุงแดงแหบพร่าเหมือนผ่านการร้องไห้มาหนัก ก้องรีบตอบ ผมได้ยินเสียงป้า เห็นป้าอยู่ในบ้านลุง ผมเลยจะมาดูให้แน่ใจ ลุงแดงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดช้าๆ เอ็งเห็นจริงๆบ่ ก้องพยักหน้า เห็นครับ ป้าใส่เสื้อฟ้า ผ้าถุงลายดอก ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ยิ้มให้ผม
ลุงแดงหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาช้าๆ เอ็งเห็นถูกแล้วลูก มันคือชุดที่เขาใส่วันตาย ก้องนิ่ง ความเย็นแล่นขึ้นสู่ต้นคอจนชาไปหมด ลุงแดงพาเขาเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับผสมกลิ่นธูปยังลอยอยู่ทั่วห้อง กลางบ้านมีจานข้าวกับช้อนวางอยู่บนโต๊ะ ข้าวเย็นชืดเหมือนเพิ่งถูกตั้งไว้เมื่อไม่นานนี้ ป้านางเขาไปแบบกระทันหันลูก ลุงแดงพูดเสียงสั่น คืนนั้นฝนตก เขากำลังยกข้าวใส่จาน จะออกไปเรียกข้าให้มากิน แต่พอหันหลัง เขาก็ล้มลงตรงนี้เลย ตายทันที เขาชี้ไปที่พื้นไม้ข้างโต๊ะ ตรงนั้นยังเห็นรอยจางๆ คล้ายคราบเลือดเก่า หมอมันว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แต่ข้าวจานนั้นยังอยู่ตรงโต๊ะนี่ตั้งแต่นั้นมา ข้าเก็บไม่ลง ลุงเงยหน้ามองก้อง สายตาสั่นคลอนด้วยน้ำตา เขารอเอ็งอยู่เด้อก้อง ก่อนเขาตาย เขาพูดแต่ชื่อเอ็ง บอกว่าอยากเจอ อยากเห็นตอนกลับบ้าน ก้องน้ำตาซึม ป้ารักผมเหมือนลูก เขาพูดเบาๆ ลุงพยักหน้า คือกัน เขาเลี้ยงเอ็งตั้งแต่เล็กๆ ข้าเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด เอ็งมักวิ่งมาเล่นบ้านนี่ เขาก็เอ็นดูหลาย เสียงลมพัดผ่านช่องไม้ดังหวีด เทียนเล่มเล็กที่จุดบนโต๊ะไหวระริก ก้องเหลือบไปเห็นผ้าถุงลายดอกผืนหนึ่งพาดอยู่ตรงเก้าอี้ ลายเหมือนกับที่เห็นเมื่อคืนทุกประการ ทันใดนั้น เสียงกึกเบาๆ ดังขึ้นจากหลังบ้าน ทั้งคู่หันไปพร้อมกัน ลุงแดงยกมือประนมทันที อย่าทักเด้อก้อง อย่าทัก เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านพื้นไม้ แกรก แกรก ตรงไปทางครัวแล้วเงียบลง ลุงหลับตาแน่น พูดเสียงเบาเหมือนกลั้นสะอื้น เขายังอยู่ ยังวนเวียนอยู่ในนี้ เพราะยังไม่ได้กินข้าวจานสุดท้ายที่ตั้งไว้ให้ข้า ก้องยืนอึ้ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองโต๊ะอีกครั้ง จานข้าวเย็นชืดนั้น ตอนนี้มีรอยนิ้วมือแตะอยู่บนข้าวชัดเจน รอยสดๆ เหมือนเพิ่งมีใครมาแตะเมื่อครู่ หลังจากเห็นรอยนิ้วมือบนจานข้าว บรรยากาศในบ้านลุงแดงเปลี่ยนไปทันที ลมที่พัดผ่านหน้าต่างเมื่อครู่ กลับเย็นเฉียบจนขนลุกไปทั้งตัว เทียนที่วางอยู่บนโต๊ะไหวระริก ก่อนจะดับลงอย่างช้าๆ ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้อง เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องไม้ส่องลงตรงจานข้าวนั้นพอดี ลุง เสียงก้องสั่น เมื่อกี้ลุงเห็นไหม ลุงแดงไม่ตอบ เขาพนมมือแน่น หลับตาสวดเบาๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงพื้นไม้ด้านหลังเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แกรก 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 เหมือนมีคนเดินวนอยู่รอบบ้าน ทั้งคู่ยืนนิ่ง หายใจแทบไม่ออก เสียงนั้นเดินวนมาเรื่อยๆ จนหยุดอยู่ตรงประตูห้องครัว ก้องกลืนน้ำลาย มือกำไฟฉายแน่น เขาส่องไปทางนั้นช้าๆ ไฟฉายจับไปโดนเท้าเปล่าคู่หนึ่ง ซีดขาวเหมือนแช่น้ำ มีรอยเลือดแตะอยู่ตามปลายเล็บ ลุง เขากระซิบเสียงแผ่ว แต่ก่อนจะทันพูดต่อ เสียงเอียดดังจากประตูครัวที่ค่อยๆเปิดออกเอง และตรงนั้น หญิงในชุดฟ้า ผ้าถุงลายดอก ยืนอยู่กลางประตู ผมของเธอเปียกชื้น น้ำหยดลงพื้นเป็นทาง ตาข้างหนึ่งปิดสนิท อีกข้างขุ่นมัว เหมือนคนที่ไม่หลับมาหลายคืน ปะ ป้านาง ก้องพูดเสียงแผ่วแทบขาดใจ หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้ามอง รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้า เหมือนตอนที่เขากลับมาถึงบ้านวันแรก เธอพูดเสียงเบา ช้าๆ ก้อง มากินข้าวก่อนลูก น้ำเสียงนั้นอ่อนโยน แต่เย็นเยียบจนขนลุก เธอยกจานข้าวขึ้น บนข้าวมีคราบเลือดซึมปนอยู่ ข้างในนั้นมีผมเส้นยาวสีดำพันอยู่กับช้อน ก้องถอยหลัง มือสั่นจนไฟฉายร่วง แสงกลิ้งไปกระทบเท้าป้านางตรงหน้า ผิวเธอซีดจนเห็นเส้นเลือดดำใต้ผิวหนัง ป้า เสียงก้องแทบไม่ออก ป้าอยากให้ผมทำอะไร หญิงคนนั้นมองเขานิ่งๆ น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาขุ่นมัว เธอพูดแผ่วเบา เหมือนเสียงลมหายใจสุดท้าย เอา ข้าว ไปให้ลุง คำพูดนั้นขาดหายกลางประโยค พร้อมกับที่ร่างของเธอเริ่มสั่น ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา จานข้าวในมือเธอตกลงพื้น แตกเสียงดังสนั่น กลิ่นคาวลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน ลุงแดงทรุดลงกับพื้น อีนาง ข้าอยู่ตรงนี้เด้อ ไปได้แล้ว แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกหนัก กลบทุกเสียงในบ้านให้จมหาย ก้องค่อยๆลุกขึ้น หันไปมองพื้นตรงที่ป้านางเคยยืน มีรอยเท้าเปียกน้ำต่อเนื่องเป็นทาง ลากออกไปทางหลังบ้าน รอยสุดท้ายหยุดอยู่ตรงบ่อน้ำหลังบ้าน บ่อที่ป้านางเคยใช้ตักน้ำรดต้นไม้ทุกเช้า ลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เสียงฝนสาดใส่หลังคาไม้ดังเปาะแปะ แต่ในเสียงฝนนั้นก้องได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆอีกครั้ง ขอบใจนะลูก
เสียง ขอบใจนะลูก ดังลอดมากับเสียงฝน ก้องหยุดนิ่งอยู่ตรงข้างประตูหลังบ้าน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในอก ลุงแดงยังนั่งนิ่งอยู่ตรงพื้น มือพนมแน่น น้ำตาไหลพราก นางเอ๋ย ข้าอยู่ตรงนี้เด้อ แต่เสียงฝนกลับกลืนทุกอย่างให้หายไป ก้องสูดหายใจลึก ค่อยๆเดินตามรอยเท้าเปียกน้ำที่ลากไปจนถึงบ่อน้ำเก่าหลังบ้าน ฝนเทกระหน่ำ สายฟ้าแลบส่องให้เห็นเงาเขาเองบนผิวน้ำ แต่มีเงาอีกเงายืนอยู่ข้างๆ เขาหันขวับ ไม่มีใคร แต่เมื่อก้มมองกลับไปที่ผิวน้ำอีกครั้ง เงานั้นยังอยู่ หญิงในชุดฟ้า ผมยาวเปียกแนบหลัง ยืนอยู่ข้างเขาในภาพสะท้อน เธอไม่ขยับ เพียงแต่ยิ้มบางๆ ป้า เสียงก้องสั่น ป้าอยู่นี่จริงๆเหรอ ทันใดนั้น ฝนหยุดตกเฉียบพลัน ทุกอย่างเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของก้อง กับเสียงน้ำหยด แหมะ แหมะ ลงในบ่อ ก้องค่อยๆเงยหน้า และเห็นเธอ ยืนอยู่ตรงหน้า ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ร่างของป้านางซีดขาวจนแทบโปร่ง น้ำไหลจากผมลงตามไหล่เหมือนคนเพิ่งขึ้นจากบ่อ ดวงตาขุ่นมัวแต่ยังจับจ้องมาที่เขา เธอยกมือขึ้น ถือจานข้าวที่แตกร้าวไว้ในมือ ข้างในมีข้าวเย็นกับช้อนเก่าๆ เธอยื่นมันมาตรงหน้าเขา ก้อง เอาไปให้ลุงเด้อ เสียงนั้นสั่น แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ก้องยื่นมือไปรับ นิ้วของเขาแตะเข้ากับนิ้วของเธอ เย็นจนชาไปทั้งแขน ทันใดนั้น เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่น แสงวาบส่องให้เห็นร่างของเธอชัดเต็มตา ท้องของเธอมีรอยฟกช้ำสีดำขนาดใหญ่ เหมือนถูกกระแทกอย่างแรง เธอก้มหน้ามองตามสายตาเขา น้ำตาเริ่มไหลจากตาที่ขุ่นมัวข้างนั้น หนู เจ็บตรงนี้ลูก เสียงเธอแผ่ว แต่หนูไม่อยากให้ลุงเสียใจ ก้องยืนนิ่ง น้ำตาไหลตามโดยไม่รู้ตัว ป้า ไปเถอะครับ ป้าไปสบายเถอะ หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ ขอบใจหลายเด้อก้อง หนูดีใจที่เอ็งยังจำได้ เธอก้มลง วางจานข้าวไว้ตรงขอบบ่อ แล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง แสงฟ้าแลบอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ร่างเธอส่องสว่างเหมือนละอองฝน ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงผ้าถุงลายดอกที่ปลิวไปตามลม ก้องยืนนิ่ง มองผ้าที่ปลิวลับหายเข้าไปในทุ่งนา เสียงฝนกลับมาอีกครั้ง เขาได้ยินเสียงแม่ทองใบเรียกจากในบ้าน ก้อง มากินข้าวลูก ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย ก้องหันกลับ สูดหายใจลึก แล้วค่อยๆเดินกลับเข้าบ้าน พร้อมกับจานข้าวที่วางอยู่ คืนนั้นไม่มีเสียงฝีเท้าอีก ไม่มีเสียงข่วนไม้ ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงลุงแดง นั่งพนมมือเงียบๆอยู่ตรงโต๊ะอาหาร มองจานข้าวที่ลูกหลานเอามาให้ด้วยน้ำตา เช้าวันต่อมา หมอกบางลอยคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงระฆังจากวัดสำโรงเหนือดังกังวานไปทั่วทุ่งนา วันนี้เป็นวันเผาศพของป้านางสำลี แม่ทองใบแต่งตัวเรียบร้อย ถือดอกไม้ธูปเทียนเตรียมไปวัด ส่วนลุงแดงนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน สายตาเหม่อมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย ก้องเดินถือจานข้าวที่เอามาจากเมื่อคืน วางลงตรงหน้าลุงแดงอย่างเงียบๆ ลุง ป้าฝากมาให้ครับ เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน ลุงแดงเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่พูดอะไร เพียงยกมือพนม ก้มลงกราบจานข้าวนั้นเบาๆ ขอบใจด้วยก้อง ขอบใจที่เอามาให้ เสียงลมเช้าแผ่วเบาพัดผ่าน กลิ่นข้าวสุกใหม่ลอยคลุ้มกับกลิ่นดอกดาวเรืองจากงานศพ เสียงพระสวดเริ่มดังจากวัดด้านหลังหมู่บ้าน เมื่อไปถึงวัด โลงศพของป้านางตั้งอยู่บนเชิงตะกอนรายล้อมด้วยดอกไม้สีเหลือง ชาวบ้านทยอยกันมาวางพวงหลีด บางคนร้องไห้เบาๆ บางคนพนมมือเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ก้องยกมือไหว้รูปหน้าศพ รอยยิ้มในรูปดูเหมือนอ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่เขาเคยเห็น แม่ทองใบกระซิบเบาๆ คืนนี้เขาคงไปสบายแล้วลูก ลุงแดงนั่งพนมมืออยู่ตรงหน้าโลง มือหนึ่งถือจานข้าวที่ก้องเอามาให้ เทียนที่ปักอยู่ข้างในลุกไหม้ช้าๆ และเปลวไฟนั้นไม่ดับเลย แม้ฝนจะโปรยลงมาเบาๆ เมื่อเสียงระฆังสุดท้ายดังขึ้น เถ้ากระดูกของป้านางถูกเก็บไว้ในโกศเล็กๆ ตั้งดูบนหิ้งวัด ก้องยืนมองเงียบๆ ในใจเขาโล่งแต่ยังปนเศร้า เขาหันไปมองลุงแดง ชายแก่ยกมือเช็ดน้ำตาแล้วพูดเสียงสั่น เขากลับบ้านแล้วล่ะก้อง ขอบใจที่ช่วยพาเขามา ก้องยิ้มบางๆ ไม่พูดอะไร เพียงมองไปทางแนวต้นตาลไกลๆที่ลมพัดไหว สายตาเขาเหมือนเห็นผ้าถุงลายดอกปลิวผ่านทุ่งนา ก่อนจะค่อยๆ หายไปกับแสงแดดยามเช้า
เย็นวันนั้น ขณะเขาเตรียมของจะกลับกรุงเทพ ก้องเดินไปยืนหน้าบ้านลุงแดงอีกครั้ง เงียบ ไม่มีเสียงอะไร แต่กลิ่นหอมของดอกจำปีลอยมาตามลมอ่อนๆ เขายิ้มแล้วพูดเบาๆ ราวกับพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็น ป้า หลับให้สบายนะครับ เรื่องของก้องภพจบลงตรงนั้น แต่ในหมู่บ้านสำโรง ทุกค่ำคืนของวันปีใหม่ บางคนบอกว่า มักเห็นผู้หญิงชุดฟ้า เดินถือจานข้าว ยิ้มให้คนที่ขับรถกลับเข้าหมู่บ้านเสมอ เธอไม่หลอก แค่ยังรอ และอยากพูดคำเดียวเหมือนเดิม ขอบใจนะลูก ก่อนจากกันฝากกดติดตามช่องคืนสยองไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกความกลัวเราจะเล่าให้คุณฟัง